รีวิวโคโค่พีทพัทกระสอบนี้จะมีรายละเอียดอะไรบ้าง มาติดตามคลิปนี้กันดูครับ เป็นสีถุงสีฟ้านะครับ แล้วก็background ข้างหลังจะเป็นสีขาวนะครับ วัสดุปลูกพืชคุณภาพนะครับ Blue Substrate สื่อว่าเป็นถุงสีฟ้านะครับ พื้นขาวนะครับ แล้วก็เหมาะกับการนะครับ เพาะต้นกล้าหรือว่า seedling นะครับ หรือว่าทำเป็นวัสดุปลูกก็ได้นะครับ greenhouse หรือว่าทำเป็นสนามกอล์ฟนะครับ turf แล้วก็เป็นปลูกไม้กระถางก็ได้นะครับ pot plant นะครับ อันนี้ก็คือแบรนด์นะครับ ซี เอ ดอท โคโค่ นะครับผม แล้วเขาก็ระบุมาด้วยนะครับว่า pH นะครับอยู่ที่ ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า อี ซี นะครับน้อยกว่า ศูนย์จุดห้า เอ็ม เอส ถุงนี้นะครับน้ำหนักอยู่ที่ แปดสิบ ลิตร ทีนี้เรามาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังเขาเขียนอะไรไว้นะครับ โคโค่พีทนะครับ แล้วก็มี plus ข้างบนนะครับ Blue Substrate เขาก็อธิบายไว้นะครับว่าโคโค่พีทพัทนะครับวงเล็บ Blue Substrate เนี่ยเป็นวัสดุเพาะกล้านะครับ แล้วก็วัสดุปลูกพืชคุณภาพสูงที่ได้จากขุยมะพร้าวนะครับ ซึ่งผ่านกระบวนการปรับสภาพให้เหมาะสมกับการนำมาใช้เพาะกล้า และเป็นวัสดุปลูกพืช สามารถใช้แทนดินได้เป็นอย่างดีนะครับปราศจากเชื้อราแบคทีเรียรวมทั้งไข่และตัวอ่อนของแมลงศัตรูพืช อีกทั้งยังช่วยให้รากพืชนะครับเจริญเติบโตได้ดี ด้วยคุณสมบัติความโปร่ง การอุ้มน้ำ และการดูดซับธาตุอาหารของพืชโคโค่พีทพัทนะครับ Blue Substrate นะครับเมื่อนำไปใช้เพาะกล้า หรือปลูกพืชจะทำให้ต้นกล้าแข็งแรงเจริญเติบโตได้ดีโคโค่พีทพัท Blue Substrate นะครับเหมาะสำหรับเพาะกล้าพืชทุกชนิด ไม้กระถางปลูกหญ้าสนามกอล์ฟตลอดจนใช้เป็นวัสดุปลูกพืชในโรงเรือน หมายเหตุนะครับเมื่อเปิดแล้วใช้ไม่หมดควรปิดกระสอบและเก็บไว้ในที่ร่ม เพื่อให้คุณสมบัติของโคโค่พีทพัทนะครับยังคงคุณภาพและนำมาใช้ได้ดีในครั้งต่อไปนะครับอ่าแล้วก็นี่ครับก็เป็นคำบรรยายนะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เพราะว่าเขามีการส่งออกไปต่างประเทศด้วยนะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูเนื้อนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเทให้ดูว่า แปดสิบ ลิตรนะครับได้เยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับ นี่ครับนี่ก็คือเนื้อข้างในนะครับผม นี่ครับ ข้างในเป็นอย่างนี้ครับว้าวนะครับเนื้อข้างในนะครับผมเดี๋ยวจะเทให้ดูนะว่าได้เยอะแค่ไหนนะครับ เทนะครับ แปดสิบลิตรนะครับ ได้เยอะแค่ไหนครับ นี่ครับ เป็นกองพะเนินอย่างนี้เลยนะครับผมนะครับนี่ครับแปดสิบลิตรนะครับผมก็เยอะอยู่นะครับผมเยอะมากเลย มีตัวอย่างให้ดูด้วยนะครับผมนะครับนี่ก็คือตัวนี้ครับเพาะด้วยโคโค่พีทนะครับเพาะด้วยโคโค่พีทนะครับนี่งอกดีมากนะครับผมนะครับงอกเต็มอย่างนี้เลยนะครับแน่นๆอย่างนี้เลย อันนี้ยังไม่ได้โดนแสงนะขึ้นมาเต็มเอียดขนาดนี้เลยนะครับสำหรับโคโค่พีทนี่ก็ดูเนื้อเนื้อกันอีกทีนะครับเนื้อละเอียดมากนะครับเนื้อโคโค่พีทนะครับก็สามารถเป็นวัสดุปลูกก็ได้นะครับใช้เพาะต้นกล้าก็ได้หรือปลูกต้นกล้าก็ได้นะครับผมโคโค่พีทพัทนะครับผมตอนนี้นะครับก็มีวางจำหน่ายแล้วนะครับใน Shopee Lazada TikTok นะครับที่สำคัญครับเปิดทุกวันครับจะส่งทุกวันเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์ก็ส่งนะครับโทนี่หมวกฟางขายด้วยหัวใจมีคลิปใหม่ลงทุกวันขอบคุณที่อุดหนุนครับ